สวัสดีค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับฟังสาระดีๆกัน ฉันอยากจะฝากคุณผู้ดูสักนิดหน่อยนะคะ ถ้าคุณผู้ดูชื่นชอบสาระที่เรานำมาเสนอ และอยากให้กำลังใจกับทีมงานที่จัดทำ ฝากคอมเมนต์ รูปหัวใจน่ารักน่ารัก เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ และอย่าลืมสำหรับคนที่ชื่นชอบแต่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็ฝากกดให้เราด้วยนะคะ ถ้ากดเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปรับชมกันเลยค่ะ
ผลประกอบการล่าสุดของ JPMorgan Chase เนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าแข็งแกร่งแบบสุดๆเลย แต่ว่า CEO ของเขากลับออกมาเตือนถึงพายุที่กำลังจะมา เอ๊ะ มันก็เลยเกิดเป็นภาพที่ขัดแย้งกันอย่างน่าสนใจเลยนะครับ ด้านหนึ่งคือความสำเร็จที่ทุบสถิติ แต่อีกด้านกลับเป็นคำเตือนที่ฟังดูน่ากังวล วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ ตัวเลขนี่คืออะไร นี่คือกำไรสุทธิของ JPMorgan Chase ครับ แต่ไม่ใช่กำไรทั้งปีนะครับ แค่ไตรมาสเดียวเท่านั้น 14,400 ล้านดอลลาร์ ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันเยอะขนาดไหน ก็คือทุกๆวันเนี่ย พวกเขาทำกำไรได้มากกว่า 150 ล้านดอลลาร์ เป็นตัวเลขที่มหาศาลจริง ๆ แล้วที่มันน่าทึ่งไปกว่านั้นก็คือตัวเลขนี้ไม่ใช่เรื่องฟลุกครับ แต่มันเป็นการเติบโตอย่างต่อเนื่อง คือเพิ่มขึ้นจากปีก่อนถึง 12%เลยทีเดียว ในขณะที่หลาย ๆ ธุรกิจกำลังเจอกับความท้าทายนะครับ แต่ที่นี่กลับโตสวนกระแส เป็นภาพสะท้อนความสำเร็จที่ชัดเจนมาก ๆ ครับ ทีนี้คำถามที่น่าคิดก็คือ ในเมื่อทุกอย่างมันดูดีไปหมดขนาดนี้ แล้วทำไม CEO ถึงออกมาส่งสัญญาณเตือนภัยล่ะครับ นี่แหละครับคือปมปริศนาที่เราจะมาคลี่คลายกันในวันนี้ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดูตัวเลขสวยๆ ที่ทำให้ทุกคนประทับใจกันก่อน ซึ่งต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่ดีนะครับ แต่มันดีชนิดที่ว่าทำให้นักวิเคราะห์ที่เก่งที่สุดยังต้องอึ้งไปเลย ลองดูที่รายได้รวมสิครับ คือ Wall Street คาดกันไว้ว่าจะอยู่ที่ประมาณ 45,000 ล้านนะครับ แต่ JPMorgan ทำได้จริงถึง 47,000 ล้าน คือมันไม่ใช่แค่ชนะนะครับ แต่มันชนะขาดเลย ซึ่งมันบอกอะไรเราได้เยอะมากว่าเครื่องยนต์ทำเงินของพวกเขาเนี่ยยังคงทำงานได้ดีเกินคาดจริง ๆ และไม่ใช่แค่รายได้รวมนะครับกำไรต่อหุ้นซึ่งเป็นตัวเลขที่นักลงทุนจับตาดูแบบไม่กระพริบเลยเนี่ย ก็สูงกว่าที่คาดการไว้เหมือนกัน เหมือนเป็นการส่งสัญญาณดัง ๆ ไปที่ตลาดเลยว่า เฮ้ เราแกร่งกว่าที่พวกคุณคิดไว้นะ โอเค แล้วเงินทั้งหมดเนี่ยมันมาจากไหนกันแน่ล่ะ เรามาลองแง้มดูเครื่องยนต์ทำเงินของธนาคารยักษ์ใหญ่แห่งนี้กันครับ สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือรายได้ของ JPMorgan เนี่ย มันมาจาก 2 ขาที่แข็งแกร่งพอ ๆ กันเลยครับ ขาแรกคือโลกของ Wall Street พวกดีลใหญ่ ๆ กับบริษัททั่วโลก ส่วนอีกขาหนึ่งมาจากโลกของคนธรรมดาธรรมดาเลย ก็คือสาขาธนาคาร Chase ที่เราเห็นกันตามท้องถนนนั่นแหละครับ การมีสองขาที่แข็งแกร่งแบบนี้แหละครับ คือเคล็ดลับความมั่นคงของเขา แล้วที่สำคัญคือ มันไม่ใช่แค่ขาใดขาหนึ่งที่โตนะครับ แต่ทุกส่วนของธนาคารกำลังเติบโตอย่างร้อนแรงไปพร้อม ๆ กันเลย ไม่ว่าจะเป็นฝั่งลูกค้ารายย่อย ดีลใหญ่ระดับโลก หรือการบริหารความมั่งคั่ง มันเหมือนกับเครื่องยนต์ที่ทุกสูบทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ สมบูรณ์แบบจริง ๆ เอาละครับ ทีนี้เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องนี้ให้ลึกซึ้งไปกว่าเดิมเนี่ย เราต้องมาทำความรู้จักกับศัพท์เฉพาะของวงการธนาคารสักสองคำกันก่อน มันคือตัวชี้วัดที่บอกได้เลยครับว่าสุขภาพที่แท้จริงของธนาคารเป็นยังไง คำแรกนะครับ Net Interest Income หรือ NII พูดง่ายๆเลยนะ มันก็คือส่วนต่างระหว่างดอกเบี้ยที่ธนาคารได้จากการปล่อยกู้ กับดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายให้คนฝากเงินนั่นแหละครับ เนี่ยแหละหัวใจของธุรกิจแบงก์เลย ส่วนคำที่ 2 คือ tangible book value per share ชื่ออาจจะยาวหน่อยนะครับ แต่ถ้าจะให้เข้าใจง่าย ๆ มันคือมูลค่าที่แท้จริงแบบจับต้องได้ต่อหุ้น คือเขาจะตัดพวกสิ่งที่เป็นนามธรรมออกไปให้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นมูลค่าแบรนด์ หรือค่าความนิยม และโฟกัสเฉพาะสินทรัพย์จริง ๆ ที่มีอยู่ นักวิเคราะห์จะชอบตัวเลขนี้มาก เพราะมันเหมือนเป็นการถามว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นมา ธนาคารนี้มีของจริง ๆ เหลืออยู่เท่าไหร่กันแน่ โอเค พอเรารู้ศัพท์พวกนี้แล้วกลับมาที่คำถามเดิม ในเมื่อตัวเลขทุกอย่างมันดูสมบูรณ์แบบมาก แล้วอะไรล่ะครับคือปัญหาอะไรที่ทำให้ CEO ต้องออกมาเตือน ปัญหามันซ่อนอยู่ที่ไหนกันแน่ คือในขณะที่ตัวเลขในรายงานมันสดใสเป็นประวัติการณ์แต่มุมมองจากห้อง CEO กลับขมุกขมัวเต็มไปด้วยเมฆหมอกและความไม่แน่นอนมากขึ้นเรื่อยๆครับ และนี่คือสิ่งที่เจมี่ไดมอนด์ CEO ของบริษัทพูดเอาไว้ เขาชี้ไปที่ปัญหาใหญ่ ๆ ที่อยู่นอกธนาคารครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ความขัดแย้งทั่วโลก ความไม่แน่นอนเรื่องภาษีการค้า และความเสี่ยงจากเงินเฟ้อที่ยังสูงอยู่ พูดง่ายๆก็คือ ถึงแม้ตัวธนาคารจะแข็งแกร่งแค่ไหน แต่โลกภายนอกนั้นเต็มไปด้วยพายุที่คาดเดาไม่ได้ นี่แหละครับ คือสิ่งที่ทำให้เขากังวล ความกังวลของเขาเนี่ยสะท้อนถึงปัญหาที่ในวงการเรียกว่าปัญหาแมลงสาบ ซึ่งมันก็คือรอยร้าวเล็กๆ ที่เริ่มปรากฏให้เห็นในระบบธนาคารโดยรวม โดยเฉพาะในตลาดสินเชื่อครับ แล้วมันมีอะไรกันแน่ที่ซ่อนอยู่ในเงามืดของระบบการเงิน อะไรคือสิ่งที่ทำให้แม้แต่ผู้บริหารธนาคารที่ใหญ่ที่สุดในโลกยังต้องหวาดหวั่น ลองดูสัญญาณอันตรายที่เกิดขึ้นติดๆกันสิครับ เริ่มจากธนาคารระดับภูมิภาคที่เจอปัญหาฉ้อโกงสินเชื่อ ตามมาด้วยบริษัทสินเชื่อรถยนต์ที่ยื่นล้มละลาย และที่หนักที่สุดคือผู้ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์รายใหญ่ที่ล้มครืนลงพร้อมกับหนี้สินมหาศาล แต่ละเรื่องอาจจะดูเหมือนไม่เกี่ยวกันนะครับ แต่ผลกระทบของมันรุนแรงมาก ตลาดเกิดความตื่นตระหนกจนมูลค่าหุ้นธนาคารหายวับไปกว่าแสนล้านดอลลาร์ในวันเดียว เจมี่ไดมอนด์เปรียบเปรียสถานการณ์นี้ไว้อย่างเห็นภาพเลยครับว่า เมื่อเราเห็นแมลงสาบหนึ่งตัว นั่นหมายความว่ามักจะมีตัวอื่นๆ ซ่อนอยู่อีกมาก คือเขากำลังจะบอกว่าปัญหาเล็กๆ ที่เราเห็นเนี่ย มันอาจจะเป็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็งก็ได้ ความกลัวก็คือมันอาจจะมีปัญหาใหญ่กว่านี้ซ่อนอยู่ และพร้อมจะลุกลามบานปลาย นี่แหละครับคือประเด็นสำคัญ คือถ้าเราดูความเสียหายโดยตรงที่ JPMorgan โดนจากเคสหนึ่งเนี่ยอาจจะแค่ 170 ล้านดอลลาร์ ซึ่งสำหรับบริษัทยักษ์ใหญ่ขนาดนี้บอกตรงๆว่าจิ๊บจอยมาก แต่เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องตัวเงินครับ มันเป็นเรื่องของความกลัว ความกลัวเพียงเล็กน้อยนี่แหละครับ ที่มันสร้างแรงกระเพื่อมมหาศาล จนทำให้มูลค่าตลาดโดยรวมหายไปถึงแสนล้านดอลลาร์ แล้วเราจะสรุปเรื่องราวทั้งหมดนี้ยังไงดี ภาพที่ชัดที่สุดก็คือ ภาพของป้อมปราการที่แข็งแกร่ง ซึ่งกำลังเผชิญหน้ากับพายุที่กำลังก่อตัวอยู่นอกกำแพง ในด้านหนึ่ง ผลประกอบการของ JPMorgan แสดงให้เห็นถึงยักษ์ใหญ่ทางการเงินที่กำลังแข็งแกร่งถึงขีดสุด ทุกอย่างดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบไปหมด แต่ว่าในอีกด้านหนึ่งคำเตือนจาก CEO ก็สะท้อนให้เห็นภาพของโลกภายนอก ที่เต็มไปด้วยความเสี่ยงและความไม่แน่นอน ซึ่งพร้อมจะพัดเข้ามาโจมตีได้ทุกเมื่อ คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดที่ทิ้งไว้ให้คิดก็คือ ป้อมปราการที่ดูแข็งแกร่งนี้ จะแข็งแกร่งพอที่จะต้านทานพายุลูกใหญ่ที่อาจจะกำลังจะมาถึงได้หรือไม่ นั่นคือสิ่งที่ทั้งตลาด และเราทุกคนกำลังจับตามองกันอยู่ครับ
ขอบคุณที่รับฟังกันจนจบเลยนะครับ ถ้าหากคุณชื่นชอบสาระดีๆ ที่เรานำมาเสนอแบบนี้ในทุกๆวัน ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องของเราไว้ได้เลย และเราจะนำสาระแบบนี้มามอบให้คุณในทุกวัน และถ้าคุณอยากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานที่จัดทำฝากคอมเมนต์หัวใจน่ารักน่ารักให้กับทีมงานด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ